โดนครับผม ตัวนี้ มีไซส์ครับ โด กัดได้โหดจริงๆเลยครับ กัดไม่โดนครับ มีตัว อยู่ครับผม นึกว่าจะไม่อยู่ แต่ไซส์ไม่โตครับ ไซส์มันแวนครับ นี่ครับผมไซส์ป่า สักขีดหนึ่งได้ครับผม นี่ครับผม กบยางแจ็คโซครับ เต็มปากเต็มคำไปเลยครับ นี่ครับผมกับ หมายของธรรมชาติครับค่อนข้างจะรกเลย ก็ลัดเลาะมาเจอครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม ฝากติดตามผลงานไว้ด้วยครับขอบคุณครับผม มาโฉบเอาครับ แต่โฉบไม่โดน ตัวเล็กหรือเปล่า ตัวนี้ มีไซส์ครับ เกือบไม่ทันครับ วัดแน่นดีจัง แอร์เกียร์ท็อป snakehead ใส่ดีขึ้นมาหน่อยครับ นี่ครับผม ใส่ปลา สักสามขีดได้ครับผม ก็จุ๊บไปสองทีสามทีก็นึกว่าตัวเล็กครับ ก็ไซส์สวยครับเนี่ย กบยางแจ็คโซครับสี่เซน เหยื่อที่ใช้ ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับผลิตภัณฑ์กบยางแจ็คโซ มีตัวโดนแน่นอนครับผม ถ่ายรูปครับ ตุ่ม ตุ่ม โดนครับผม อือ อือ กัดจนได้ครับ สักครู่หนึ่งครับผม ดูไซส์ปลากันครับผม นี่ครับผมไซส์สวยๆเลยครับสักสามขีดสี่ขีดได้ ก็เปลี่ยน action เหยื่อดูครับผมเป็นงานไม้ครับกบสายรู้เรื่อง กับหมายของธรรมชาตินะครับ สายยั่วๆเล้าๆครับป๊อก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 มีเสียง กัดจนได้ครับผม สุดยอดครับผม โดนครับผม อยู่ อยู่ไหม อืม อย่าครับ เกาะหญ้า มุดหญ้าครับ อย่าหลุดเลย ลอยปลาดินครับผม เนี่ย กัดลูกปลาโชว์ใช่ไหม โดน อืม อย่าครับผม กัดหญ้าไว้อะ ต้องรอครับ รอให้ปลาดิ้น ขยับไปช่วยหน่อย ใสสวยเลยครับ กัดหญ้าไว้พอดีเลยครับ เดินมา เดินมาช่วยหน่อย โอ้ไซส์ใหญ่เลยครับผม ไซส์เป็นโลเลยครับ อืม สักครู่หนึ่งครับผมเดี๋ยวดูไซส์ปลาครับ ครับผมก็สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนาทุกท่านนะครับผม ก็มาเจอกับผมเช่นเคยครับผมนาเคครับวันนี้ก็พามาหาตกปลาช่อนนะครับ ก็เป็นหมายธรรมชาติครับหมายคลองธรรมชาติครับด้านหลัง ก็ตีไปสักพักนึงครับกับหมายนี้ครับผมก็ได้ผลงานครับตัวนี้เห็น นี่ครับผม ครับ อาจจะโลหนึ่งได้ครับ วนเลย เห็นกัดลูกปลาโชว์อยู่ครับตีไปไม่กี่ไม้ครับผมซัดเข้าให้ครับผม กับนี่ครับผมเหยื่อก็วันนี้ ตัวนี้ใช้เป็นงานไม้ครับผม ก็ เลือกใช้เหยื่อให้ถูกสภาพไม้ครับ โอกาสได้ตัวก็สูงครับครับผม นึกว่าจะไม่เจอของใหญ่ สุดยอดครับผม โดนครับผม หมดยาแล้วครับ กัดหนึ่งทีไม่โดน ย้ำไปหลายไม้อยู่ครับผม ตัวสวยครับผม นี่ครับไซส์ปลา สักสามขีดได้ครับ ก็กัดกบสายครับผม กบสายมีเสียงครับ ก็ดูแล้วลองใช้ดูครับไอสภาพหมายแบบนี้ก็ใช้ได้ผลครับผม ฝากไปด้วยครับผม ฝากติดตามผลงานไปด้วยครับขอบคุณครับผม เงียบเลย ตุ้ม อืม พี่น้องจ๋า วัดไม่ทันครับ ไอ้ยาย ปัดโท ไม่ทันครับ